ต่อไปนะคะอาจารย์ concealer แล้วนะคะ concealer ของอาจารย์นะวันนี้อาจารย์ใช้ตัวนี้ดีกว่า Makeup Revolution นะคะก็จะเป็นครีมรอง concealer นะคะเป็น concealer แบบมีหลายสีนะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นสี Light to Medium นะคะแบบนี้นะ Light to Medium นะคะซึ่งก็จะเป็นเฉดเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงผิวสีขาวสักหน่อยนะคะ อาจารย์เลือกใช้สีอันนี้ นะฮะ ใช้นิ้วมือเลยแล้วก็เอานิ้วมือมา แตะเนื้อครีมแล้วก็ถูนะคะ สีขาวกว่าหน้าไปนิดนึงเนาะอาจารย์ควรเลือกให้อ่อนกว่านี้นิดเอ้ยให้เข้มกว่านี้อีกนิดนึง ไม่เป็นไรเราเลือกสีผิดไม่เป็นไรนะคะนักเรียน เพราะว่าเดี๋ยวเราลองกดกดกดลงไปดูก่อน ถ้าหากว่ากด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 ลงไปแล้วแล้วสีเขากลืนไปกับผิวกลืนไปกับรองพื้นนะคะ ถือว่าใช้ได้นะ ถือว่าใช้ได้ แต่ทีนี้มันยังปิดไม่เนียนนะคะต้องขออีกสักนิดนึง คราวนี้จะไม่ใช้ตัวฟองน้ำแล้วนะคะ ใช้นิ้วมือแล้วก็กดกดกดแบบนี้ เรียบร้อย เนียนกริบนะคะปิดแล้วจริงๆอาจารย์มีรอยแบบรอยหลุมตรงนี้ด้วยนะถ้าจะปิดอีกก็ดีเหมือนกันนะ คุณสาวๆคะวิธีการแต่งหน้าในวันนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับการแต่งหน้าใส่แมสนะคะเพราะว่าการใส่แมสเนี่ยถ้าหากว่าเราแบบใช้ครีมรองพื้นที่ไม่ค่อยติดทนนะคะแล้วก็ใช้ตัว primer ตัวที่แบบทาแล้วผิววิ้งวิ้งอะค่ะตอนแรกที่อาจารย์ทามันจะไม่ค่อยอยู่นะคะมันจะหลุดติดกับแมสเรียบร้อยเลยนะ อาจจะต้องใช้อีกเทคนิคหนึ่งอาจารย์เคยทำไลฟ์สอนไปแล้วนะคะสำหรับแต่งหน้าให้ติดทนนะคะสำหรับการใส่แมสลองไปดูกันนะ โอเคเรียบเนียนค่ะใช้ฟองน้ำเกลี่ยไปเลยก็ดีนะ เพียงแต่ว่าผิวบางท่านนะคะถ้าหากว่าเราได้รับการบำรุงมาไม่เพียงพอหรือว่าเราเตรียมผิวสำหรับก่อนแต่งหน้าเนี่ยได้ไม่ดีนะคะการแบบเอาลอง ใช้ฟองน้ำสมมุติเราทำ concealer อย่างเงี้ยนะแล้วฟองน้ำปาดปาดปาดไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแอบเป็นคราบได้เหมือนกันนะคะต้องระวังด้วยเนาะ อันนี้รอบแรกอาจารย์ใช้ฟองน้ำกดลงไปก่อน แล้วเดี๋ยวรอบที่2ก็จะใช้นิ้วมือกดกดกดนะคะ ทำเหมือนกับข้างที่แล้วนะคะ เทคนิคนี้ก็คือเป็นเหมือนกับว่าเราอาจารย์ลง concealer หนาๆเลยนะ หนาๆ แต่ว่ามีการกดด้วยตัวฟองน้ำอะค่ะ อันนี้คือรอบที่1 แล้วก็รอบที่2อะค่ะ คือการเก็บรายละเอียดว่าสมมุติว่าเนี่ย อย่างเงี้ย ตัวเขาเรียกว่ารอยของกระของอาจารย์นะคะ มันยังถูกปิดไม่หมดใช่ไหม เราก็ใช้นิ้วมือค่ะ แต้มตัวครีมนิดนึง แล้วก็กดปิดเฉพาะจุดนะคะ เป็น layer ที่2 รอบที่2แล้วนะคะ รอบที่2ก็นิ้วมือนะคะ กดกดกด ปิดปิดปิด แบบนี้ มีข้อเสียนิดหน่อยสำหรับวิธีนี้นะคะ ก็คือว่า มันหนานิดนึง <laughs> แต่ก็แบบว่าเราเฉพาะส่วนนะ มันอาจจะแบบ ไม่ใช่วิธีที่ดีมากที่สุดเท่าไหร่นะคะ เรียบร้อย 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 อุ๊ย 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 นี่ที่ย้ำไปย้ำมาตรงนี้เนี่ยค่ะ คือกำลังพยายามให้ concealer กับครีมรองพื้นรวมกันเป็นพวกเดียวกันนะคะ พยายามให้เขารวมเป็นพวกเดียวกันให้มากที่สุดค่ะ แล้วเนื่องจากมันโดนช่วงใต้ตาอาจารย์พอดีด้วย ก็เลยถือโอกาสปิด ความหมองคล้ำใต้ตาไปด้วยเลยนะคะ ไม่ได้ใช้ concealer เพิ่มนะ แต่แบบเหมือนกับใช้ของเหลือที่เหลือในนิ้วมือนะคะ ย้ายเข้ามา วางไว้ตรงช่วงหัวตาแล้วก็ช่วงใกล้ขอบตาค่ะ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยด้วยเทคนิคแบบน้อยๆเบาๆนะคะ ไม่ได้ใช้เยอะค่ะ กลัวทำเยอะแล้วเป็นหนาเป็นเส้นแล้วหน้าแตกระหว่างแต่งหน้าเหมือนกันนะคะ ก็เลยใช้น้อยนะคะ ไม่ได้ใช้เยอะเลย ตรงนี้อีกนิดนึง โอเคเสร็จแล้วนะคะ